โหได้เยอะมาก โอ้โหนลม แปดสิบบาท <laughs> ต้องกิน โหแปดสิบบาทดูนี่ แปดสิบบาท ได้เยอะมากถาดเบลอเลย ภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่า มัวแต่เซ็นเอกสารอยู่เป็นตั้งเลย อั้นไว้ ก็เลยกินข้าวช้ากว่าคนอื่นเขา นิดนึง แต่ก็แบบนะ กินทีหลังดังกว่า ขณะมันกินอิ่มแล้วไอ้โบวี่มันยังมาเดินบอกว่าของเจ๊น่ากินจังเลยว่ะ ใครเป็นไหมกับข้าวคนอื่น น่ากินเสมออืม อร่อยเผ็ดเด็ดขาดมาก ชอบความหมูสับเพราะว่ามันกำซาบเอารสชาติซอสอย่างเงี้ยแหละ อืม มาค่ะทุกคน มาเลยมาเลยมาทักทายกันเดี๋ยวนี้เลย นั่งอยู่ในสตูนะไม่ได้นั่งอยู่ในครัว อาจจะแบบเอ้ยอะไรวะอะไรเงี้ย มุมกล้องมันอาจจะแปลกๆหน่อยนะ น่ากินเนี่ย ใหญ่มาก พี่เล็กมากินด้วยกันมา มาพี่ๆทุกคน ใหญ่มาก เม้นเม้วมา ทำน้ำพริกผัดปลาทูแบบยายดมแซ่บหลายอ้าวอร่อยจริง ยีเนื้อปลาทูแล้วก็มาผัดใส่พริกใส่กระเทียมใส่ปรุงรสอะไรเงี้ย ใส่พริกสดมั่งพริกแห้งมั่งอะไรมั่ง อืม อร่อยมาก ดูนี่ อืม สวัสดีค่ะอืม ทอดปลาทูทำน้ำพริกกะปิ กินด้วยได้ค่ะ อืม อืม นะ แปดสิบบาท ผัดไปเรื่อยเลย เขาขายถูกไงเขาไม่ต้องเช่าที่ ที่บ้านเห็นพวกน้องๆสั่งกันได้เยอะ ก็เลยสั่งตามเขา โรยน้ำปลาหอมๆ ผสมกับซอสผัด กับพริกสด นี่ อย่างนี้มันคือได้ เป็นไอเดียนะคะเผื่อตอนตอนเย็นตอนบ่ายใครหิวขึ้นมาก็ผัดพริกอ่อน อืม มื้อที่สอง มื้อที่สอง อืม เนี่ยชอบคำที่แบบ ซอสผัดมันเลย ฉ่ำๆ อร่อยมาก อร่อยว่ะ
น้าลม
อืมหมูสับดี อืม อืม อร่อยมากพี่ลูกตุ้ม พี่ตุ้ม สวัสดีค่ะ อิ่มถึงพรุ่งนี้ไม่จริงอ่ะ ใจเย็นนะ เดี๋ยวก็หิวอีก อืม อืม กินข้าวกัน ฉุนจมูกไปเลยไอ้ตุ๊กมันผัดมาม่า แสบจมูกไปเลย อืม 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 เผ็ด อืม เผ็ดพริกโรย แม่ก็ชอบนะยายดมอ่ะ ก็เป็นคนชอบกินผัดพริกอ่อนแบบนี้เหมือนกัน เวลาไป
Bluetooth disconnection.
เวลาไปร้านแบบว่า ข้าวตำสั่งอ่ะ สวัสดีพี่เอ๋ อืม อืมสวัสดีพี่อ้อมจันทร์สวัสดีพี่แหม่ม วันนี้ไม่ได้แพร่ภาพแน่เลยอะไม่รู้กัน เครื่องในไก่ก็เลิศ แต่เจ๊อะอยากกินหมูสับไงวันเนี้ย หมูสับมันก็ฉ่ำนะ หมูสับอะวรรณพร มันก็แบบเก็บกักเอา ความชุ่มฉ่ำของซอสผัดไว้ อืม เหมือนก๋วยเตี๋ยวอะถ้าหมูสับมันคือเลิศ อืม เป็นไอเดีย อืม สวัสดีตูม
กินหนมไหมคุณพี่ ลูกอมใด
ของหนูค่ะที่ให้ผีตักให้ ผีเก๋ว่ะ
อืม ให้เยอะมาก มีแรง หมูสับคือเยอะมาก
ๆถ้าอยากกิน
คือหมูสับมันจะ อุ้ม อุ้มซอสอะ ที่ผัด ถ้าหมูชิ้นอะ บางทีมันก็แบบ มันไม่ฟินเท่าอะ เอสเปรสโซ่ป่ะ
Bluetooth connection.
Bluetooth next connection อ่า เรียกว่ามื้อที่สองแล้วกัน จะบอกว่ามื้อเที่ยงมันก็บ่ายสามแล้วบอ
ให้ผู้ชายป่ะ
มื้อแรกก็กินตอนสายๆไง สิบเอ็ดโมง
นะพี่โบ แล้วคอเป็ดไปให้ผู้ชายป่ะ
ไม่จ้ะ
ผัดเผ็ดกบมันแบบว่าอืม
ไม่มีใครสั่งอะไร
ไม่ชอบกินผัดเผ็ดกบสับ
มันไม่เหมาะกับพี่อ่ะ มันเหมาะกับพวกแบบ เออไอ้ผีอะไรอย่างเงี้ย
อร่อย อร่อยมากเลย ผมหิวอีกแล้วมากินกับเจ๊ อื้อหือ แปดสิบบาท ใหญ่ จบ แกก็รู้ว่าเรามุกบังเนาะ ทำเพื่อกินไลฟ์สดเนาะเขาดูเขาทำโอ้กะโอ้ย เขี่ยมาไม่เป็นหมู ใครอยู่แถวดอนเมืองก็มาซื้อได้นะคะ ได้เยอะถ้าสั่งเป็นถาดอะ ใครอยู่ในดอนเมืองวิลล่าสั่งนะนรมนะ นรมนรม จุกจุก อือหืออร่อย อืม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  อืม วันละหลายๆรอบโบกี้
ล่าสุดยืนคุยแบบเป็นเรื่อง
ส่งทุกวันวันละหลายๆรอบ
ครึ่งชั่วโมงส่งครึ่งชั่วโมงส่ง
อืม
ว่าเขาต้องซื้อบ้านเพิ่มอีกหลัง
อืม
ถ้าจะซื้อของขนาดนี้ เอาบ้านเพิ่มอีกหลัง
อืมพี่กินเยอะจัง เยอะเหรอ
เก็บตัวเองด้วยบ้านหลังนี้ก็ยกให้คนอื่น
ไม่เยอะ เยอะเหรอไม่เยอะ
ล่าสุดจะโดนไล่ออกจากบ้านแล้ว เอาพวกมึงอยู่กัน
อืม พี่ดูเป็นคนกินเยอะเหรอ จริงเหรอเนี่ย
เขียนอะไรมาข้าอ่านไม่ออกข้า
<laughs>
ไปครั้งนี้
หาข้าวไม่เจอ
ใครไลน์ add ไลน์ ฮะ เออโอเคกูงงไปหมดเออ เออ
อืม พี่แค่ชิมชิม
เป็นไหมเนี่ย
อ่ะยี่สิบวิ
อืม ถาดละแปดสิบบาท
อ่านออกไหม มดไหน
ยังไปถึงมดไหน
อืม
มดไหน
อืมจ้ะ ดูย้อนหลังก็พิมพ์
ทีนี้ยิ่งงงเข้าใหญ่
ดูย้อนหลังเด้ออะไรก็ว่าไป ทักทายเช็คอิน กินด้วยกินด้วยมั้ง น้อง ข้าวหลามยังมีไหม ไอโบวิ
มีไหมบอกกี้
พี่แข่งซื้อหมดยังไม่รู้
มันมีหลายอันเด้อ
เอามาจกแบบ
แบบเย็นๆเลยเหรอคะ
เออ กินเย็นๆก็ได้มาคำสองคำ
เว็บพังก็บอกได้
เอามาบ้องทั้งบ้องเลยนะข้าจะ ข้าจะดูดทั้งบ้องเลย ทำไมอืม น้องดู นรม
เยอะมาก เยอะมาก
น้องขอซ่อมหน่อย
พี่วอขอซ่อมแข็งไป
เสรีแล้วพอแล้วเอ้ยเสรีแล้วเอ้ยบ้อง ไม่ใช่คนละบ้องกัน ฮัลโหลฮัลโหลไม่ใช่
จะเอาอะไรมาเอาส้ม
ไม่ไหวว่ะแบบนี้
เย็นเฉียบเลยอะ
อยู่เด้อ อยู่ดีๆจะมาส้มแข็ง
เฮ้ยมันไม่ใช่ละ เฮ้ยมันไม่ใช่นะ เฮ้ย
เออให้ให้ค่าก๋วยเตี๋ยวโบโบเว้ยไปยัง
อยากกินก๋วยเตี๋ยวกายสิทธิ์อ่ะ คุณทำไงดีวะกินไม่หมด แล้วไอ้ห่าเหลือแต่ตรงหมูเยอะๆด้วย อืม เก็บไปกินบ่ายๆไม่หมด อืมแต่อร่อยมาก อันนี้เท่ากับ เท่ากับสั่งมากินจานใหม่หนึ่งจานจานละห้าสิบ ถ้ากินละเลียดไปเรื่อยก็หมดอยู่
ไม่รู้อ่ะมันจะเด้งมาหา
อืม
ไม่รู้ไอ้ดอนหาดูให้
กินดีกว่าเนาะให้มันหมดหมดไปเลย จุกเลยนะ จะเกลี่ยกินแต่หมูก็ไม่ได้ไอ้ห่าเหลือแต่หมู อืม เฮ้ย กินจนเหนื่อย แปดสิบบาท ไม่ไหวปะ อยากจะทำสถิติแต่ไม่เคยไหวเลย เฮ้ยปกติลุงจะมาด้วยนะที่ออฟฟิศวันนี้ลุงไม่ได้มา ไม่ไหว เฮ้ย สู้แล้วเต็มที่แล้ว เฮ้ย เฮ้ย อ่า โอ้ย อ่า อืมอ่ะอุ้ยอืม เสรีแล้ว ฝรั่งไม่รู้เนาะอ่า um is uh sticky rice with uh taro with coconut milk and palm sugar grilled in bamboo.
เราติดโควิดอะไรกินอะไรไม่ลงเปิดมาเจอบัตรอ้วนหิวเลยอุ้ยหายไวๆหายไวๆหายไวๆใครเป็นโควิด ไม่อะไรแล้วหายไวๆสู้ๆ อืมยำมี ตุ๊กกินข้าวหลามยัง ตุ๊ก
จ๋า
กินข้าวหลาม
ยังจ้าอิ่มแล้วจ้า พี่โบคิดส้ม
ระวังจูบนะ เองกินอะไรเมื่อวานไอ้ตุ๊ก
เมื่อวานเหรอ
ข้าอยากฟังประสบการณ์การกินของเอง
เมื่อวานเท็กซัสชุดใหญ่
เท็กซัส
เอ้า
อืม
ฮะ หนังดูเจ้าของลูก สู้ๆนะ
วันที่ หลานๆมาบ้านเลิศอุดม ข้าสั่งเค อะไรวะ butter chicken มากินอ่ะ อร่อยว่ะ อร่อยเนาะไก่เขาอะ
พี่ตุ้ยรอ
กรอบข้างในฉ่ำโบกี้เคยกินยัง
ยังค่ะ
วี
เป็นคนเปิด
ยังไงโบกี้ ยังไงห้าร้อยไม่ใช่เหรอ
เนี่ยพี่โบส่งกระเป๋ามาไม่หยุดเลยตอนนี้กระเป๋าที่ปักชื่อตัวเอง
ค่าแท็กเรียกอยู่นะบางทีค่าเจอ
แต่ว่ายังตัดสินใจซื้อ
อืม
ตาย พี่คุณเนี่ย เขาชมเขาใส่แก้วนี้
คนที่เป็นหวัดหรือเป็นหลอดลมอักเสบ หรือเป็นปอดอักเสบค่ะร่างกายมันจะสตัน น้ำหนักจะลงค่ะ ประมาณประมาณแบบ กินอะไรไม่ลงอะไรเงี้ยอืม แต่มันโยโย่นะ ถ้าหายป่วยแล้วอะ เขาเรียก cancer like syndrome ใช่ โย ใช่โย ใช่โยเอ้ยได้เปล่าวะ เสรีแล้วพวกเราปลูกได้เย่
เจ๊คะถ้าโดนหมาจรกัดมันจะอันตรายมาก
อันตราย ใครโดนเอง
แฟนหนู
หาหมอเลยฉีดยา อย่างน้อยก็ต้องมีบาดทะยักกับพิษสุนัขบ้า บาดทะยักฉีดครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่จำความไม่ได้
ใช่
ก็น่าจะประถม ก็ต้องฉีด booster ไปแล้วเด้อทุกคน ไปไลฟ์สด ตามมาในไลฟ์สดเลยนะคะ เดี๋ยวมีโปรโมชั่นวันนี้มาเอง เป็นของสวยๆดูกางเกง บัมบัมบัม แล้วก็มีกางเกงแบบว่า เลิศมากอะกางเกงแบบ ปังมากกางเกงกีฬา กางเกงแบบใส่ออกกำลังกายใส่ว่ายน้ำได้ ปังมากเหมือนใน TikTok ที่ใส่แล้วเข้าง่ามก้นอะเลิศ พี่แถวบ้านเป็นโควิดแกมีโรคประจำตัวเป็นโรคปอด อืม อืม Cancer like syndrome ก็คืออาการที่ร่างกายตกใจ เลยทำให้เบื่ออาหารน้ำหนักจะลง เหมือนคนเป็นมะเร็ง พยาธิสภาพที่อยู่ระบบทางเดินหายใจส่วน ส่วนกลางถึงล่างอะหลอดตั้งแต่หลอดลม จนถึงปอดเนี่ยทำให้ช่วงที่เราป่วย เป็นพวกเนี้ยทำให้เรากินอาหารไม่อร่อย
กำลังจะไลฟ์สดแล้ว
อืม ทำให้เรากินอาหารไม่อร่อย ก็ ทำให้น้ำหนักลงทำไมไอ้กีนไปบ้านนู้นไง
ไม่ค่ะอยู่ข้างบน
อ๋อโอเค มีความตามไปละไปละค่ะบ๊ายบาย I love you. See you next video.